โอเคตังจับมันจับนี่
เล่นอะไรกันอยู่คะ
เล่นไก่ ใช่
เหรอ
ใช่
โอเค
หนูกำลังขุดหลุมอยู่
อืม
ขุดจุ่มอยู
อาเจาะ
่
<laughs> อาเจาะเป็นอะไรอ่ะ ฮะเจาะเป็นอะไร อ่ะ อะไรอ่ะธันวาทำอะไรอยู่
ตรงครับ
ขนมเค้กเหรอ ขนมเค้กทำไมไม่เต็มเลยอ่ะ
ส่วนหนู พี่น้ำส่วนหนูอ่ะ
เห็นไหมเนี่ยมันไม่เต็มเลยขนมเค้กอ่ะ
นี่ของหนูกินแล้วทำบ่อน้ำเออสะพานบ่อน้ำ
อะไร โอเคทำบ่อน้ำไอรินทำบ่อน้ำส่วนธันวาทำเค้กอยู่เหรอ
ค่ะ เดี๋ยวไปขุดตรงนู้นสิอย่ามาขุดทาง
แล้วปีโป้ทำอะไร
เกมไทย
พี่
ไหนเนี่ย อันนี้คืออะไร จะคว่ำแล้วใช่ไหม
ใช
โอเค
่
อ่ะ คว่ำลงหนึ่ง
หอม
สอง
เออ
สาม คว่ำเลย เออ ตบ ตบ ตบด้วย ตบด้วย เออ นั่นแหละ เอาเปิด อ้าว พังหมดเลย
เคยดูของหนู
พังหมดเลยทำไมอ่ะโป้โป้ทำไม
อ้าว
อ่ะดูของพี่วามั่งอ่ะธันวานับ
บุ๋ม
โอ้โห ไม่ทันเลย ดูดิเค้กรูปนี้จะเป็นยังไงบ้าง เค้กก้อนเนี้ย จะสวยไหม จะออกมาสวยไหม ไหนดูซิเปิด โอเค ก็ยังสวยอยู่ ได้ได้ได้สวยอยู่
ของหนูจะถูก
อ่ะ อ่าอะโป้โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวเข้าตากันไอ้เจ้าออกมาออกมาลูก
ไม่ แม่หนูทำสะพาน
เออ
สะพานสักน้ำ
อ่ะตักทราย ตักทราย ตักทรายเข้ากระป๋องก่อน
เรียน ทำแบบไหน
เออตัก ตักให้เต็ม ตักให้เต็ม โกยใส่ให้เต็ม
ไม่มีใครชอบหลับเลย
ให้เต็มอีก เอ้า ล้มไปแล้วจ้า
เทปะล่ะ
<laughs> ตักให้เต็ม ตักให้เต็ม
ทำให้มันเตะก่อน
อืม ตักให้เต็มก่อน เอาให้เต็มนะ อย่า อย่าโยนทรายใส่กันนะ เดี๋ยวมันจะเข้าตาบอดเลยนะทรายรู้ไหม
เอาตังเอาใช่ไหม
อืม ตักใส่ อ่ะธันวาธันวากำลังทำเค้กก้อนที่สอง
น้ำมาดูหนูมั่ง
ตบก่อนสิลูก
ตังพอแล้ว
ตบก่อนเออ ตบใส่ให้เต็มแล้วธันวาก็ตบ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  ใส่ให้เต็ม
โดยโดยป้านไปด้วย
ตังมึงตำเต็มแล้ว
โดย
เต็มแล้วตัง
พี่น้ำทำไมหนูได้อยู่ข้างหลัง
กิน
อ่า
อันนั้นคือสะพาน
อ่าธันวาทำให้เต็มก่อนนะ ไอโป้ทำให้เต็มแล้วก็ตบตบตบ อ่าเราไปดูน้องไอรินสิ ไปดูไอรินนี่ไอรินทำอะไร
สะพาน
ไหนสะพาน
เนี่ย สะพานบ่อน้ำ
นี่เหรอ ไหนบ่อน้ำ
อันนี้คือบ่อน้ำอะไรสะพาน้
โอ สะพาน
ใช่
ไอรินทำสะพาน โอเค
ใช่
อ่ะดูดิมีหมาน้อยน่ารักด้วยนะเห็นไหมอุ้ย
ใช่
หมาน่ารักจัง
เจ้ากิน
ดูดิมันเล่นทรายดูดิ ทรายเข้าปากเต็มเลยอ่ะ
แม่ไอ้ตามมาปรับหัวไอ้
หืม
ไอ้ตาม
เหรอ
ไอ้นี่แล้วหัวปู
แล้วก็มีดีเซลด้วยเนี่ย แล้วก็นี่ไอ้มูทู่
ไอ้บูดี้
ไอ้มูทู่ไอ้มูทู่ไอ้มูทู่
นี่มาดูของหนู
ทรายเต็มปากไอ้มูทู่
แม่ มาดู
โอเค นี่ไอ้เซลไอ้เซลนอนเย็นสบายเลย
ตรงนี้
เซลอะ ทรายมันเย็นไงเซลมันก็เลยโอ๊ยหมากัดขาดูดิมันกัดขา <laughs> มันไม่ออกเลยโอ๊ยโอ๊ย ตามตาม อ่ะตบตบโอ๊ยหมากัด กัดอยู่ได้
พอ
อ่ะอโป้พร้อมยังหนึ่งสองสาม
พร้อมแล้ว แล้วต๊อบ
อ่าสวยไหมดูสิ
ไม่สวยไม่สวย
ไม่สวยก็ทำใหม่
ครับ
เดี๋ยวดูของอโป้ก่อนอ่ะเปิด
เปิด เปิด
เปิดได้ ไม่สวยเลย ไม่เป็นก้อนเลยอะของธันวาบ้างหนึ่ง
ลูกกับหนู
สองสามปั๊บโอ้โห ดูดิสวยไหม สวยหรือเปล่า อ่า <laughs> ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ
แต่พี่ดาว่าดูของหนูบ้าง พัง
ดูดิหมาตัวเนี้ยกัดอยู่ได้ดูดิ ดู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  โอเคไปแล้วแค่นี้แหละบ๊ายบายก่อนทุกคน
เดี๋ยวดูนี่นะไม่เอาอีก
เดี๋ยวจะถ่ายใหม่